สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ร้านสอเจริญแท็กเตอร์นะครับ มีสินค้ามานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น L4708 นะครับ ตัวนี้เป็นใบดันคานโค้งนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับคันนี้มีใบดันหน้าคานโค้งผาน 6 ตาช้างนะครับ แล้วก็โรตารี่ตาช้างครับ ครับสภาพยางหน้าครับ ยางใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นยางหลังครับ ยางหลังก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ สภาพภายนอกสวยเลยนะครับ คันนี้รถใช้งานอยู่ที่ 1389 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ สีเครื่องสีเดิมๆเลยนะครับ ช่วงล่างครับ สวยเดิมๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายกันนะครับ นี่นะครับ สวยๆเอี่ยมๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บสีอะไรเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นราคาอยู่ที่ 400,000 นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ 0906910337 นะครับ ร้านสอเจริญแท็กเตอร์พิษณุโลกนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ 400,000 3 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ